สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคน มื้อนี้กะออกมานอนไฮ่นอนนากับเอื้อยแล้วก็บ่าวลาวเนาะ สุเพิ่นก็มาใส่เบ็ดพี่น้อง ข้อยก็มานำเพิ่นแล้วกะสิมาหาเก็บผักขะแยงเนาะพี่น้อง ถือถุงมาใส่ สิไปหาเก็บผักขะแยงอันเมือไว้กินใส่หั่นใส่นี่แหละเนาะ เพราะว่าอยู่เฮือนมันกะบ่มีนะพี่น้อง กะสิเก็บไปไว้ มื้ออื่นเข้าบ้านกะสิถือเข้าไปไว้อยู่เฮือนหั้นแหละเนาะ บ่าวลาวกับเอื้อยมันก็ใส่เบ็ดอยู่ทางพู้นเนาะ ฟ้าเริ่มมืดเข้าเรื่อยๆ เนาะ ข้อยก็สิมาเก็บผักขะแยงหม่องนี้ เพราะมันเป็นหม่องที่หลาย เป็นจุ่มกันอยู่ ก็บ่อึดดอกผักขะแยง ไฮ่ใดก็มีเนาะ แต่ว่าอยู่นี่มันสิแบบว่า เป็นกอเป็นกออยู่หั้นนะ ก็เลยสิมาเก็บอยู่นี่ อยู่เด้พี่น้อง โอ้ เข้ากัน คันแม่นอันยามเกี่ยวข้าวนี่ก็สิเก็บผักขะแยงเฮ็ดแห้งไว้แล้วนี่เนาะ เก็บไว้ ถ้าแบบอันยามเกี่ยวข้าวเราก็สิถอนเอาเทิงฮากเนาะ มันเป็นยาวๆ จั่งซี้ หรือว่าเด็ดเอาจำเหง้ามันพี่น้อง ไปเฮ็ดแห้งไว้เป็นกำเป็นกำไว้ใส่อันแกงหน่อไม้ หรือว่าใส่ตำนั่นตำนี่หน้าแล้งหั้นแหละเนาะ แต่ตอนนี้เราสิเด็ดเอาแต่ยอดมันพี่น้อง เพราะผักขะแยงมันก็บ่อึดเนาะ ถ้าในกรณี ถ้าแบบว่าเฮ็ดแห้งยังว่าเราเด็ดสั้นๆ แล้วมันสิมัดยาก เราก็เลยเอาทางยาว แต่อันนี้สิเด็ดเอาแต่ปลายมัน สะออนพี่น้องเอ้ย ขะแยง หลายกะด้อกะเดี้ยเนาะ นี่เด้ พากันมานอนไฮ่นอนนาใส่เบ็ดกบ แต่ก็บ่ฮู้ว่าสิหมานหรือบ่เนาะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ก็บ่ได้ใส่แต่เฮิงนะ บ่ฮู้ว่ามันยังสิมีกบนะ ย้านมันไปทางอื่นเบิดแหละเนาะ มันก็มีบางช่วงบางตอนคือกันพี่น้องเอ้ย ถ้าช่วงข้อยใส่กับบ่าวจอนว่าหั่นน่ะ มีหลายกบเนาะ แต่ช่วงนี้เฮาก็บ่ได้ใส่ตั้งนานเลย มันไปห้วยเบิดแล้วก็บ่ฮู้จักเนาะ ก็มาลุ้นกันหั้นแหละเนาะ เอื้อยกับบ่าวลาวเพิ่นใส่ว่าสิหมานหรือบ่ คายใบข้าว ใบข้าวบาดแขนนะพี่น้อง ใบข้าวขูดแขนนะเนาะ สิไปเก็บในบ่อนหั้น ในบ่อนแคมๆ เนี่ยมันก็สิเป็นแปนเนาะ ผักขะแยงน่ะหลายๆ ยามเกี่ยวข้าวเด้อ สิเก็บเฮ็ดแห้งไว้หลายๆ เนาะพี่น้อง เฮาสิบ่ได้ใส่ตากแดดเนาะพี่น้อง เฮาสิใส่แบบเอาไปห้อยไว้ซื่อๆ มันก็สิแห้งเองมันดอก เพราะว่าคันตากแดดแล้วผักขะแยงมันบ่ค่อยเขียวเนาะ ถ้าเฮาปะอยู่ในฮ่มแล้วมันแห้งเองมัน มันก็สิเขียว ไปกินหน้าแล้งก็ได้ ไว้ใส่หั้นใส่นี่เนาะ โอ้ อันนี้สิเป็นเบ็ดพ่อบ่าวแง้ม เพิ่นมาใส่จากห้วยเนาะ แล้วเพิ่นก็กำลังขึ้นมาใส่ในนี่ แล้วก็พอดีเห็นซุมข่อยใส่ เพิ่นก็เลยกลับลงไปห้วยคือเก่าเนาะ สองอันพี่น้อง นี่เด้ ของเพิ่นปักสูงๆ เนาะ นี่เด้ ผักขะแยง โอ้ เก็บเอาอยู่นี่สบายกว่าเนาะพี่น้อง ป๊าด เก็บก่อน เก็บก่อน ก่อนฟ้าจะมืดก่อนเนาะ เขียวงามคักอีหลีอยู่นี่ จักหน่อยมันก็สิยาวยาว ผักขะแยง แต่อันนี้ก็ยาวนะ โอ้ ข่อยก็มาถือกระป๋องขี้กระเดือนให้เพิ่นเนาะพี่น้อง มื้อแลงเพิ่นก็สิมายามแหละ เหลือ 24 เบ็ด 51 เนาะ เหลือ 24 ใส่แต่แถวไฮ่นา บ่ฮู้ว่าสิมานหรือบ่เนาะ โอ้ แม่น จักว่าเป็ดอันสิมากินเบ็ดบ่จัก เป็ดบ่าวแง้มตัวหนึ่งเนาะ เพิ่นมาไกลไกล เป็ดข่อยยังมาบ่ฮอดบ่อนแถวนี้เนาะพี่น้อง แถวลุ่มนาข่อยนี่ เป็ดบ่าวแง้มตัวเดียวนะคะ ผู้เจ้าไล่เมือแล้วมันก็มาอีก มาไกลอีหลี โอ้ ระวังเป็ดกินเบ็ดเด้อ เป็ดน้อยเพิ่นเนาะ ตัวเดียวก็มาไกลไกล ลึกคือโดผักขะแยง อยู่บ้านเฮานี่มันขายบ่ได้ดอกพี่น้อง แนวมันมีอยู่แล้วเนาะ มันหยังก็ได้ ขนาดผักแท้ๆ นี่ยังยาก ผักขะแยงนี่ยังแล้วแหละ แนวมันของบ่อึดเนาะ ถ้าหน้าแล้งก็ยังพอว่า นี่พี่น้อง เอาไปใส่อันต้มหั่นต้มนี่ หรือว่าอยากแกงอิหยัง อยู่นายังว่าอยากได้ก็มาเด็ดเนาะ แต่พออยู่เฮือนแหละมันบ่มีผักขะแยงหั้นนะ จักว่าเป็ดบ่จักสิไปแหบ ปานว่าปลูกไว้เนาะ กะดอกกะเดี้ยเลยพี่น้อง สงสัยน้ำพัดอันเม็ดมันมาโฮมอยู่นี่บ่ หรือจั่งใด สะออนคัก แต่หัดนาบางคนก็บ่มีเด้พี่น้อง นาบางคนน่ะแบบว่ามันมีบ่หลายแล้วก็บ่ค่อยงามหั้นเด้ ต้นน้อยๆ แดงๆ แลบๆ เนาะ แต่ในนี่หาหลายหลาย สองคนเพิ่นก็ใส่เบ็ดไป ข้อยก็เก็บผักขะแยงไปเนาะ กอหนึ่ง นี่ กอละกำ มื้ออันที่ว่าข้อยไปเผานาให้แม่ป้า ข้อยก็ได้ขออันปลาแดกเห็ดมานำเพิ่น หรือว่าอันเห็ดเผิ้งขมที่เพิ่นเฮ็ดอันปลาแดกไว้หั้นนะ ข้อยก็ขอมานำเพิ่น ได้มาประมาณใส่แกงหน่อไม้เทื่อหนึ่งนี่แหละเนาะ ก็พอดีแหละพี่น้อง แกงหน่อไม้กินผักขะแยงก็มี แล้วก็ใส่เห็ดอันเห็ดขมปลาแดกนั่นแหละเนาะ ก็แซ่บเด้พี่น้องเอ้ย มันบ่ได้ขมเนาะ มันออกเค็มนิดๆ แล้วก็หอมนะ ก็แซ่บหลายหั้นแหละ เฮาก็สิเก็บประมาณนี้แหละก็สิพอแล้วเนาะพี่น้อง ส่ำนี้ก็ถ้าใส่แกงหน่อไม้ก็ประมาณสองเทื่อ หรือว่าถ้าต้มอย่างอื่นก็ประมาณหลายเทื่อเลยแหละนี่เนาะ เดี๋ยวสิกินบ่ทันพี่น้อง เพราะผักขะแยงก็ถ้ามันเบิดก็มาเก็บใหม่เนาะ นี่ใช่นะเป็ด
สบายดีจ้าพี่น้องจ้า ใส่เบ็ดกบ
มานำกันพี่น้อง สิพากันนอนนายามเบ็ดกบ ฮู้สิมานหรือบ่ บรรยากาศดีหลายพี่น้อง ยามแลงๆ เนาะ โอ้ เถียงก็ไกลไกล ใส่เบ็ดเลาะไป
ไปได้เลยพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะ ว่าสิได้กินกบนำข่อยบ่
คือสิใส่บ่เบิดดอกเนาะมื้อนี้เนาะ เบ็ด
สิใส่แต่ 35 หลางนะ
มันค่ำนะ มันก็เบิดบ่อนใส่ เพราะว่าเฮาบ่ได้
ใส่เบิดแล้วเด้ เบ็ดเขาเจ้า 100 200
เบ็ดเขา 100 กว่า เฮาว่าสิไปใส่อยู่ห้วย เขาใส่ก่อนเนาะ ก็เลยใส่อยู่แถวไฮ่นาตัวเอง
เฮาไปตะเวนเนาะ เฮาไป
ป้า ข้าวออกคักอีหลีนี่ อีกบ่เฮิงก็ได้เกี่ยวข้าวแล้วนี่เนาะ เดี๋ยวก็พอเหมาแล้วข้าวนี่เนาะ คักอีหลี ซุมเฮาก็พากันเมือเนาะพี่น้อง เริ่มมืดเข้าเรื่อยๆเลยพี่น้อง ข้าวแถวนี้ก็ออกเบิดแล้วเนาะ โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ และกดสั่นกระดิ่งให้แหน่เด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอโตลาไปแล้วพี่น้อง สบายดี สวัสดีพี่น้อง